เอาละค่ะ ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านกันเลยนะจ๊ะ มาพบกับช่อง PHOENIX Spin กันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะนิกก็พาทุกคนมาอยู่กับเว็บ เอ็ม อี มีแปดแปด อีกแล้วนั่นเองนะจ๊ะ วันนี้นะคะเราก็เลือกเล่นเกมของค่าย pg นะทุกคนค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Wild Bandito นั่นเองนะคะ มาลุ้นรับชมรับฟังพร้อมกันเลยจ้าโอเคมาเลือก bet กันก่อนเลย วันนี้นะคะเราพกทุนมาที่ สองหมื่นสี่พัน นิดหน่อยนะทุกคนค่ะ แปดร้อย นั่นเองนะคะ bet ไปที่ สามสิบ กันเลยเนาะโอเค มาลุ้นกันเลยจ้าว่า Wild Bandito ของเรานั้นจะปังขนาดไหน มาลุ้นกันเลยค่ะทุกคนค่ะคูณหนึ่งคูณสองคูณสามคูณสี่นะเอาว่าไปอ้าวนัดนัดแรกก็โดนซะแล้วคูณสามอ้าวมาดิครับ โอ้โหฟาดไปแล้วจะสองร้อยสามสิบสี่นั่นเองนะคะอืมเปิดมาก็ดวงดีซะแล้วนะทุกคนเกมนี้จัดมาค่ะ ก็มาดิครับ ยังไงครับเนี่ยเงียบไปซะแล้วอ้าวเปิดฉากมาจะสวยตอนนี้เงียบซะแล้ว นี่ใครว่าล่ะครับคูณสามเออสวยคูณสี่มาดิครับคูณห้าจัดไปอืมรวมอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบนะคะนั่นนี้เอามาครับเจมาคูณสองต่อไหมไม่ต่อหนึ่งแปดอืมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะเราก็จะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีก็ควรได้รับคำแนะนำกันด้วยเลยนะจ๊ะเอามาดิครับเอาเลยไปสักคทุกคนค่ะ scatter ของเรายังไงยังไงหยุดหยุดนะหยุดอือหือถ้าไม่สั่งให้หยุดก็คงไม่หยุดนะทุกคนค่ะจัดไปค่ะ scatter เข้าเรียบร้อยนะจ๊ะสิบสองการหมุนฟรีค่ะมาแล้วตัวกลางนี่คือล็อกเลยนะคนนะ มันก็จะเป็นสีทองแบบล็อกให้เราไปเลยนะคะบอกเลยเกมนี้บอกอุ้ยอย่างโหดเอามาดิครับคูณสี่เท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าอืมล็อกอีกแล้วล็อกกลางอีกแล้วเอามานะครับเจมา วายมาโอ้โห คูณหกไปแล้วจ้าคูณเจ็ดก็มา อือหือรางวัลก้อนโตมาจนได้นะทุกคนค่ะ Wild Bandito บอกเลยว่าแก๋วสุดๆอือหือฟาดไปที่หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสวยๆสบายใจนะทุกคนวันนี้ จัดมายังเหลืออีกตั้งแปดการหมุนฟรีแน่แล้วก็เลยครึ่งทางมาแล้วอ้าวยังไงฮะยังไงฟรีซ้อนฟรีฟรีซ้อนฟรีมาดิมาดิโอ้ยนึกว่าจะฟรีซ้อนฟรีซะแล้วอะเอมา คูณแปด โอ้ my god จัดไปค่ะ ห้าร้อยสี่สิบเบาๆนะคะ คูณเก้ามาแล้ว ช่วยด้วย อืม คูณเก้า คูณสิบ เอามาดิจ้า คูณสิบก็มา สี่สองเบาๆนะทุกคนค่ะ อ่า มายังไงฮะ อ้าว นัดสอง โดนไปจ้า คูณสิบเอ็ด แปดสิบสอง อ้าว ไม่ต่อเสียดายมาก นัดสุดท้ายค่ะทุกคนค่ะ อืม มาเถอะ สักนิด อืม นะ หายไปเฉยเลยนะสุดท้ายของเราเนี่ย จัดไปกันทั้งหมด สิบสอง การหมุนฟรีนะคะ ฟาดไปที่ สองพันหนึ่งร้อย นั่นเองนะทุกคนคะ โอ้ยบอกเลยว่าปังสุดๆนะคะ กับ Wild Bandito นั่นเองนะคะ ของค่าย pg นะทุกคนค่ะเกมนี้ โอเคค่ะ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับช่อง PHOENIX Spin กันด้วยเลยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย